กับกิจกรรม
อ่าค่ะ
เฮฮาหน้าซอยมันก็เป็นอะไรที่
พี่ไม่นึกว่ามันไกลขนาดนี้นะนั่งรถตู้มา
ตื่นเต้นแล้วก็ไม่เราอยากแห้งการทรงตัวแต่พอเอาจริงเอาจังแล้วเนี่ย windsurf ยากมาก
อ๋อ
มันใช้ทิศทางเดียว
เขามาส่ง
การกำหนดเคลื่อนที่
หน้าห้างแล้ว
อ่า
ทิศทางอะไรแล้วก็แบบ
เพราะเหลือสองคนสุดท้าย
แล้วมันก็เป็นอะไรที่ใหญ่กว่าแล้วมันอยู่กับน้
อ่าใช่
ำมันก็จะดีอย่างหนึงคือว่าเวลาล้มมันจะไม่เจ็บ
เขาใจดีมาก
ไม่เจ็บเออใช่ไม่เจ็บ
แต่ว่ามันก็จะสำลักน้ำ
นิดนึงอ่า
อะไรอย่างนี้แต่มันก็สนุกเหมือนกันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นแนวทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้นนะแล้วกิจกรรมอื่นๆชอบไหม
กิจกรรมอื่นๆเช่น ทั่วไปอะนะคะ
อ่าใช่
ก็จะมีแบบว่าออกกำลังกายบ้างเล่นบาสเกตบอลแล้วก็
อ่า เล่นบาสเกตบอลดูหุ่นนี้ได้ไหมเนี่ยหุ่นนี้ได้ไหมเนี่ย
ตัวเตี้ยใช่ไหมจริงๆจริงๆเคยเล่นบาสเกตบอลเล่นพวกวอลเลย์
อ่า อ่าเรียกได้ว่าเป็นนักกีฬาที่แบบว่าเล่นได้หลากหลายมากเลยนะคะนอกจากงานแสดงแล้วงานเพลงแล้วกีฬาเธอก็เก่งด้วยคำถามง่ายๆนะที่จะได้รับรางวัลก็คือรูปพร้อมลายเซ็นของพะแพงนะคะนี่แล้วก็นี่ผ่านสายไฟไปนะคะง่ายๆว่าพะแพงมาจังหวัดชลบุรีแล้วเล่นกีฬาอะไรบ้าง
ค่ะ แย่ มีอยู่อย่างเดียว
มาเร็วเร็วเอาใครตอบได้มาเลยมาตอบตรงนี้มาตอบตรงนี้
ไม่เอาขี้เกียจ
อ่า คุณพี่คนนี้ได้ก่อนเลยคุณพี่หามารับของนี้ค่ะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะพี่โตพี่โต นี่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 มา
ให้ เรียกให้เขาไปแหละ
ถ่ายรูปมา ง่ายนิดเดียวเอง ขอบคุณค่ะ
เนี่ยแพงชอบทำหน้า
เธอจะเป็นคนที่แบบว่าหน้าตาแบบทะเลนอยู่ตลอดเวลามีความสุขอยู่ตลอดเวลาทำให้แฟนคลับนะคะแล้วคนที่มาพบเจอแล้วมีความสุขอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาคำถามอะไรดีง่ายๆ
อ๋อคำถามแพงเหรอคะว่า ของขวัญเป็นอะไรอ่ะของรางวัลเป็นกระเป๋าใช่ไหม
กับรูปพร้อมลายเซ็น
อ๋อ ล่าสุด
ล่าสุด
เมื่อเฮฮาหน้าซอยสัปดาห์ที่แล้ว
เมื่อเฮฮาหน้าซอยสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ชื่อตอนว่าอะไร
ชื่อตอนว่าอะไรสัปดาห์ที่แล้วนะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาละครซิทคอมเฮฮาหน้าซอยซีรีส์รักล้นซอยชื่อตอนว่าอะไร
ใครได้ยกมือ
จำไม่ได้
มาตรงนี้เลยมาใกล้ๆน้องเลย
เอาให้หมดนะ
มาเลย มาเลยเร็ว
มันมีสามตอนอ่ะ
เอาให้หมด
ๆ มาทางนี้พูดว่าอะไรนะคะ
จำได้ว่าตอนที่20
มันมีสามตอน
มีสามตอนมาตรงนี้มีใครจะมายืนข้างกำแพงเลย
3หรือ 4 3หรือ4
กรรมการซอยสาม
เอามายืนข้างกำแพงก่อนใครจะตอบต้องมายืนตรงนี้เท่านั้น
สามตอน กูจำไม่ได้อ่ะไม่ได้ดู
เท่านั้น เอามาลองดูมาลองดูเร็วๆเร็ว
เอาตอนของแพงก็ได้
ๆเอามาอ่ะ
ที่น้องเขาลงไว้อะจำไม่ได้
เอทองแล้วก็คณะกรรมการแล้วก็เฮ ถูกต้องไหมคะ
มันมีสามตอนนั่นแหละรู้
ว่าแพงอาจจะ
แพงจำไม่ได้หรอก
มีใครที่มาอ่ะ
มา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 ใจดีอ่ะ
ให้รางวัลว่า
ใจดี ถ่ายรูปด้วย อ่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราให้พะแพงไปพักก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับน้องพะแพงใหม่พร้อมกับพี่แอม เดี๋ยวจะมาพบกับเราด้วยเช่นกัน